หน่วย 3 ก่อนเรียน 1. กฎหมายในระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษร Civil Law System ที่มีที่มาจากข้อใด กฎหมายลายลักษณ์อักษร จารีตประเพณี และหลักกฎหมายทั่วไป 2. ที่มาประการสำคัญของกฎหมายในระบบกฎหมายไม่เป็นลายลักษณ์อักษร Common Law System คือข้อใด จารีตประเพณีและคำพิพากษาของศาล 3. ที่มาของกฎหมายในระบบกฎหมายสังคมนิยม Socialist Law System คือข้อใด กฎหมายลายลักษณ์อักษร 4. ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จัดอยู่ในกฎหมายประเภทใด กฎหมายสารบัญญัติ 5. ประมวลกฎหมายอาญาจัดอยู่ในกฎหมายประเภทใด กฎหมายมหาชน 6. บริษัทไทยต้องการทำสัญญาค้าขายกับบริษัทญี่ปุ่น ต่างฝ่ายต่างต้องการใช้กฎหมายภายในประเทศของตนบังคับในสัญญาที่ทำขึ้นในระหว่างกัน กฎหมายใดควรจะใช้บังคับกรณีที่มีความขัดแย้งกันนี้ ประมวลกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล 7. นายตีถูกจับและดำเนินคดีข้อหาค้ายาเสพติด ระหว่างคุมขังอยู่นายตีเล็ดลอดหนีข้ามเขตแดนออกไปมาเลเซียได้ ต่อมาตำรวจมาเลเซียจับตัวนายตีได้ รัฐบาลมาเลเซียส่งตัวนายตีมาให้รัฐบาลไทยดำเนินคดีและลงโทษต่อไป รัฐบาลมาเลเซียปฏิบัติตามกฎหมายใด กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีอาญา 8. กฎบัตรสหประชาชาติหมายถึงกฎหมายใด กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีผังเมือง 9. การเรียงลำดับศักดิ์ของกฎหมายจากสูงไปต่ำในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง รัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา เทศบัญญัติ 10. ข้อใดในข้อต่อไปนี้ถูกต้อง รัฐธรรมนูญมีศักดิ์สูงกว่ากฎหมายใดๆทั้งสิ้น 3. หลังเรียน 1. การเรียงลำดับศักดิ์ของกฎหมายจากสูงไปต่ำในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง กไก่ ประมวลกฎหมาย รัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา ขอไข่ รัฐธรรมนูญ พระราชกฤษฎีกา พระราชกำหนด เทศบัญญัติ คอควาย รัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา เทศบัญญัติ งองู พระราชบัญญัติ รัฐธรรมนูญ พระราชกฤษฎีกา ประมวลกฎหมาย จอจาน ประมวลกฎหมาย พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา เทศบัญญัติ ตอบ คอควาย รัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกฤษฎีกา เทศบัญญัติ 2. ประมวลกฎหมายอาญา จัดอยู่ในกฎหมายประเภทใด กไก่ กฎหมายมหาชน ขอไข่ กฎหมายเอกชน คอควาย กฎหมายวิธีสบัญญัติ งองู กฎหมายที่มีโทษร้ายแรง จอจาน กฎหมายที่มีสภาพบังคับเด็ดขาด ตอบ กอไก่ กฎหมายมหาชน 3 ข้อใดในข้อต่อไปนี้ถูกต้อง กอไก่ พระราชกฤษฎีกามีศักดิ์เท่ากับพระราชกำหนด ขอไข่ รัฐธรรมนูญมีศักดิ์สูงกว่ากฎหมายใดๆทั้งสิ้น คอควาย ประมวลกฎหมายมีศักดิ์สูงกว่าพระราชบัญญัติ งองู พระบรมราชโองการย่อมมีศักดิ์สูงกว่ากฎหมายใดๆ จอจาน พระราชบัญญัติมีศักดิ์สูงกว่าประมวลกฎหมาย ตอบ ขอไข่ รัฐธรรมนูญมีศักดิ์สูงกว่ากฎหมายใดๆทั้งสิ้น 4. ที่มาของกฎหมายในระบบกฎหมายลายลักษณ์อักษร Civil Law System คือข้อใด กไก่ กฎหมายโรมัน ขอไข่ กฎหมายลายลักษณ์อักษร จารีตประเพณี และหลักกฎหมายทั่วไป คอควาย กฎหมาย 12 โต๊ะ งองู จารีตประเพณี จอจาน ข้อกอและข้อคอถูก ตอบ ขอไข่ กฎหมายลายลักษณ์อักษร จารีตประเพณี และหลักกฎหมายทั่วไป 5. บริษัทไทยต้องการทำสัญญาค้าขายกับบริษัทญี่ปุ่น ต่างฝ่ายต่างต้องการใช้กฎหมายภายในประเทศของตน บังคับในสัญญาที่ทำขึ้นในระหว่างกัน กฎหมายใดควรจะใช้บังคับในกรณีที่มีความขัดแย้งกันนี้ กไก่ ประมวลกฎหมายพาณิชย์ของญี่ปุ่น ขอไข่ กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล คอควาย กฎหมาย ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทย งองู ประมวลกฎหมายแพ่งของญี่ปุ่น จอจาน ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งของไทย ตอบ ขอไข่ กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล 6. ที่มาประการสำคัญของกฎหมายและระบบกฎหมายไม่เป็นลายลักษณ์อักษร Common Law System คือข้อใด กไก่ คำสั่งคำบัญชาของกษัตริย์ ขอไข่ กฎหมายของพวกนอร์แมน คอควาย กฎหมายลายลักษณ์อักษร งองู จารีตประเพณีและคำพิพากษาของศาล จอจาน กฎหมายโรมัน ตอบ งองู จารีตประเพณีและคำพิพากษาของศาล 7. ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์จัดอยู่ในกฎหมายประเภทใด กไก่ กฎหมายมหาชน ขอไข่ กฎหมายวิธีสบัญญัติ คอควาย กฎหมายสารบัญญัติ งองู กฎหมายลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่ที่สุด จอจาน กฎหมายจารีตประเพณีที่เก่าแก่ที่สุด ตอบ คอควาย กฎหมายสารบัญญัติ 8. ที่มาของกฎหมายในระบบกฎหมายสังคมนิยม Socialist Law System คือ กไก่ คำพิพากษาของศาล ขอไข่ จารีตประเพณี คอควาย กฎหมายลายลักษณ์อักษร งองู ลัทธิมาร์กเลนิน จอจาน หลักกฎหมายทั่วไป ตอบ คอควาย กฎหมายลายลักษณ์อักษร 9 กฎบัตรสหประชาชาติ 9 กฎบัตรสหประชาชาติคือกฎหมายตามข้อใด กไก่ กฎเกณฑ์การปฏิบัติต่อกันของสมาชิกสหประชาชาติ ขไข่ กฎหมายภายนอกรัฐ คควาย ธรรมนูญของโลก งองู กฎหมายระหว่างประเทศแผนก คดีเมือง จอจานหลักกฎหมายทั่วไป ตอบ งองู กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง 10. นายตีถูกจับและดำเนินคดีข้อหาค้ายาเสพติด ระหว่างคุมขังนายตีเล็ดลอด หลบหนีข้ามเขตแดนออกไปมาเลเซียได้ ต่อมาตำรวจมาเลเซียจับตัวนายตีได้ รัฐบาลมาเลเซียส่งตัวนายตีให้รัฐบาลไทยดำเนินคดีและลงโทษต่อไป รัฐบาลมาเลเซียปฏิบัติตามกฎหมายใด กไก่ ประมวลกฎหมายอาญา ขไข่ ข้อตกลงระหว่างรัฐบาลทั้งสอง คควาย ประมวลกฎหมายอาญา งองู กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีอาญา จอจาน กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคล ตอบ งองู กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีอาญา